This is Tommy Sen.
No cell phones!
เมื่อเหล่ามหาเศรษฐีอยากจะอยู่ในเหตุการณ์ที่มันตื่นเต้น จึงบริจาคเงินจำนวนมหาศาลเพื่อให้ได้ไปอยู่ในสนามรบจริงๆ โดยที่พวกเขาจะมีบริการส่วนตัวคอยดูแล
Bad guys.
เริ่มเรื่องที่จังหวัดฮิลมาน อัฟกานิสถาน ช่วงหน้าร้อนในปี สองพันแปด หน่วยปฏิบัติการพิเศษได้เข้าทำภารกิจระบุที่ซ่อมสุมอาวุธของกลุ่มตาลิบัน และนี่ก็คือเกรซหัวหน้าหน่วย เขาได้ให้ลิสปลอมตัวเข้าไปเพื่อเช็คในพื้นที่ แต่ดูเหมือนว่าลิสเขาจะโดนสงสัยนะครับจากชายแก่คนหนึ่ง และระหว่างนั้นก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ เกรซเขาก็เลยส่งรูปกลับไปให้ทางศูนย์ตรวจสอบ และทางศูนย์ก็แจ้งกลับมาว่าแขกที่ไม่ได้รับเชิญคนนั้นก็คือเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ เกรซได้รับคำสั่งให้ยกเลิกภารกิจทันที แต่ขณะเดียวกันลิสที่ได้เข้าไปสำรวจในพื้นที่ก็โดนพวกกลุ่มตาลิบันจับตัว เกรซเขาก็เลยต้องขัดคำสั่งและก็ลงไปช่วยลิสซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเขาด้วยส่วนลิสในตอนนี้ก็โดนพวกกลุ่มตาลิบันนะครับจับมัดไว้ และคนที่เข้ามาคุยกับเขาก็คือคาร์เตอร์เมสัน เจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ที่ทางศูนย์แจ้งเข้ามาว่าเขาเป็นแขก วี ไอ พี นั่นแหละครับ ทีแรกก็เหมือนจะเข้ามาช่วย แต่ที่ไหนได้เขาเนี่ยแหละครับที่ได้ร่วมมือกับกลุ่มตาลิบัน เพื่อที่จะขายพวกยาเสพติดผิดกฎหมาย เมสันเขาก็พยายามขู่ให้ลิสบอกนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่มาทำภารกิจกี่คน แต่ลิสก็ไม่ยอมพูดอะไรส่วนเกรซเขาก็ได้รีบลงมาเพื่อช่วยเพื่อนของเขา ระหว่างทางก็ได้สอยพวกกลุ่มตาลิบันไปได้หลายคน และก็สามารถเข้ามาช่วยลิสได้ทัน แต่ก่อนที่จะหนีเกรซเขาก็ได้จัดระเบิดให้พวกกลุ่มตาลิบันไปลูกหนึ่ง เวลาได้ผ่านไป สี่ ปี ที่มอนทานาสหรัฐอเมริกา เกรซเขาก็ได้มานั่งเล่นไพ่คลายเครียด แต่เหตุการณ์ก็ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้น สองพี่น้องนะครับได้เอาปืนขึ้นมายิงทุกคนตายเรียบ และก็บอกให้เกรซนะครับเก็บเงินใส่กระเป๋าให้เขาทั้งหมด แต่เกรซซึ่งเขาเป็นอดีตทหาร เขาก็สามารถหาจังหวะแย่งปืนมาได้แต่ซีเรียนะครับ เธอก็มาเฉลยทีหลังว่าทุกคนเป็นแค่สตัน ไม่ได้ถูกยิงจริง มันเป็นแค่บททดสอบว่าเกรซยังมีฝีมืออยู่ไหม และอยากให้เกรซนะครับมาร่วมงานกับเขาด้วย แต่เกรซเขาก็กลับไม่สนใจที่จะทำงานด้วย และก็เดินหนีไป หลังจากนั้นเกรซเขาก็ได้มานั่งดื่มที่บ้านของลิส และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะโดนปลดจากการรับราชการทหาร เพราะเกรซได้ขัดคำสั่งและเข้าไปช่วยลิสเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว และทั้งคู่ก็เหมือนจะถังแตกการเงินติดขัดลิสบอกว่าอีกไม่นาน ธนาคารก็จะมายึดบ้านของเขาแล้ว เขาอยากได้งานทำจะทำงานอะไรก็ได้ตอนนี้ตัดมาอีกวันซีเลียเธอก็ได้มาหาเกรซอีกครั้ง และอยากให้เกรซมาร่วมทีมกับเขาด้วย เกรซเขาเคยปฏิบัติภารกิจพิเศษมาถึง ยี่สิบสาม ครั้ง และเขาก็ไม่เคยเสียลูกน้องเลยสักครั้ง นี่เป็นเหตุผลที่พวกเขาอยากได้เกรซมาร่วมทีม ซีเลียเธอได้เอารูปของเมสันมาให้ดู ทำให้เกรซเริ่มสนใจ และถามซีเลียว่าเธอทำงานให้กับใครกันแน่ ซีเลียเธอก็บอกว่ามันเป็นงานที่ไม่ต้องไปฆ่าใครแต่เป็นงานที่ไปคุ้มกันไม่ให้คนบางกลุ่มถูกฆ่าจากฝีมือของเมสันและซีเลียเธอก็ได้เล่าต่อว่าทางยุโรปตะวันออกมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งที่มีแร่มีค่าและหายากตอนนี้ไม่มีใครมีเอกสิทธิ์ครอบครองที่ชัดเจนผู้การลูโป้จึงได้เข้ายึดอำนาจที่นั่นด้วยกองกำลังทหารรับจ้างภายใต้การดูแลของเมสันผู้การลูโป้ปกครองที่นั่นแบบเผด็จการและโหดเหี้ยมทหารรับจ้างนะครับจะสังหารชาวบ้านทุกคนที่พูดถึงลูโป้ในทางลบที่นั่นมีกลุ่มต่อต้านแต่ขาดอาวุธการต่อสู้ชาวบ้านที่นั่นนะครับมีชีวิตก็เหมือนตกนรกทั้งเป็นและผู้การลูโป้เขาก็มีลูกสาวอยู่หนึ่งคนชื่อว่าแม็กดาเธอเป็นเหมือนกล่องดวงใจของลูโป้เธอแสบและร้ายไม่เบา ตราบใดนะครับที่ยังมีคนซื้อแร่จากเกาะลูโป้เขาก็จะมีเงินจ้างทหารรับจ้างอยู่เรื่อยๆและกดขี่ข่มเหงประชาชนและซีเลียเธอก็บอกว่าเธอเกิดที่เกาะนั่นและอยากปลดปล่อยให้เกาะนั้นเป็นอิสระซีเลียบอกว่าเธอโชคดีที่มีมหาเศรษฐีที่จะช่วยเกรซก็บอกว่าไม่มีใครจะให้เงินฟรีๆหรอกพวกนั้นมันต้องการอะไร ซีเลียเธอก็บอกว่าพวกมหาเศรษฐีต้องการความตื่นเต้นโดยพวกเขาจะเข้าโครงการเกมรบคนอันตรายมีค่ายฝึกให้กับพวกเขาและจะใช้เงินที่พวกมหาเศรษฐีบริจาคนะครับจัดซื้ออาวุธให้กับกลุ่มต่อต้านและจะมีเรือจัดเรียงอาวุธขนส่งไปทางตะวันออกของเกาะเพราะด้านนี้นะครับไม่มีคนอาศัยอยู่พวกลูกน้องของผู้การลูโป้จึงไม่ได้มาลาดตระเวนอยู่แถวนี้การผจญภัยของพวกมหาเศรษฐีก็คือการลำเลียงอาวุธขึ้นฝั่งให้สำเร็จและเดินทางไปยังค่ายหน่วยต่อต้านโดยปลอดภัยโดยมีบริการตลอดเวลาและที่ซีเลียอยากจะได้เกรซมาทำงานเพราะจะเอาชื่อเสียงของเกรซมาค้ำประกันให้พวกมหาเศรษฐีสบายใจตอนนี้เกรซกับเพื่อนของเขาก็ถังแตกครับงานก็ไม่มีทำเลยจำใจต้องรับงานนี้ตัดมาที่ค่ายฝึกหลังจากทุกอย่างพร้อมเหล่ามหาเศรษฐีก็ได้เดินทางมาที่นี่เพื่อที่จะเข้าการฝึกก่อนที่จะมีการออกไปทำภารกิจจริงๆคนแรกก็คือวันเดอร์บีเขาเป็นลูกหลานไฮโซขนาดแท้และยังมีกองทุนเก็งกำไรที่วอลสตรีทรวยอื้อซ่าคนที่สองจอห์นสมัยก่อนเขารวยมาจากการค้าเหล้าและกางเกงยีนจากตลาดมืดแต่ตอนนี้เขาเป็นถึงเจ้าของอาณาจักรเหมืองมหึมาและใช้ชีวิตแบบเพย์บอยระดับโลกคนที่สามแซมนักธุรกิจมือถือรวยติดอันดับนิตยสารฟอกแต่งงานมาห้าครั้งและก็มีลูกถึงแปดคนคนที่สี่กรีมอร์หรือฉายา The Grim Reaper เขาเป็นพ่อค้าอาวุธชื่อก้องโลกและคนสุดท้ายซินเขาเป็นคนที่สร้างวิดีโอเกมที่แฝงด้วยความรุนแรงจนมีเด็กๆทำตามเขาก็ติดเกมมากเหมือนกันและก็เพิ่งขาหักก่อนที่จะออกมาทำภารกิจหลังจากทุกคนลงจากเครื่องบินเกรซก็ได้มาแนะนำตัวกับทุกคนวันแรกที่เจอกับพวกเขาเกรซก็ถึงกับปวดหัวเลยครับหลังจากนั้นก็ได้บอกให้ทุกคนแยกย้ายเพื่อไปพักผ่อนจากเก็บข้าวของเสร็จทั้งห้าก็ได้มาคุยกันเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยและช่วงดึกก็ได้มานั่งตั้งวงสังสรรค์กันริมหาดก่อนที่จะมีเสียงระเบิดดังขึ้นทั้งหมดก็ต่างตกใจและก็พากันวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางแต่สุดท้ายทุกคนก็ถูกจับตัวได้ทั้งหมดมันเป็นการประเมินของเกรซครับว่าใครพอที่จะเอาตัวรอดได้บ้างและวันเดอร์บีกับซินนะครับก็ดูอ่อนแอสุดเกรซได้นัดให้ทุกคนมาฝึกซ้อมพร้อมกันตอนหกโมงเช้า พอถึงหกโมงเช้าของอีกวันทุกคนก็ได้มาตามนัดและดูเหมือนว่าจะเริ่มจริงจังกับการฝึกบ้างแล้ววันแรกๆพวกเขาก็ทำออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่พอหลายวันเข้าพวกเขาก็เริ่มใช้ปืนและอุปกรณ์ได้อย่างคล่องแคล่วและการฝึกทำงานร่วมกันเป็นทีมถึงพวกเขาจะมีการทะเลาะกันอยู่ตลอดแต่สุดท้ายพวกเขาก็ทำสำเร็จไม่นานเกรซก็ได้มาบอกกับทุกคนให้เตรียมพร้อมเพื่อที่จะออกไปทำภารกิจจริงๆและให้เก็บข้าวของส่วนตัวเอาไว้ห้ามพกติดตัวไปด้วยรวมทั้งโทรศัพท์มือถือพอถึงเวลานัดหมายภารกิจลำเลียงอาวุธไปที่เกาะทั้งหมดก็ได้เดินทางมุ่งหน้าไปที่เกาะแต่พอเข้าใกล้เรือลำเลียงอาวุธก็ถูกปืนยิงจรวดยิงใส่จนระเบิดทั้งหมดโดนหลอกครับที่บอกว่าเกาะด้านที่พวกเขาจะขึ้นฝั่งมันปลอดภัย ตอนนี้เรือลำเลียงอาวุธก็โดนยิงระเบิดไปแล้วก็จะเหลือแค่เรือเร็วขนกำลังคนสองลำที่จะต้องแล่นหลบหลีกปืนยิงจรวดให้พ้นกรีมอร์เขาก็ได้บอกกับเกรซว่าเขารู้จักปืนยิงจรวดนี้ดีเพราะเขาเป็นคนขายพวกนี้เองให้ขับเรือสลับไปมานะครับเพื่อรบกวนการระบุตำแหน่งของปืนเกรซเขาเลยวิทยุไปบอกลิสเพื่อนของเขาที่อยู่อีกลำให้ทำวิธีเดียวกันแต่ทางด้านเมสันที่เป็นคนคุมการยิงก็ได้สั่งให้กระหน่ำยิงใส่ไม่ยั้งและให้เล็งเรือที่อยู่ด้านขวาซึ่งเป็นเรือที่ลิสอยู่นะครับพอยิงออกมาก็โดนเข้าเต็มๆลิสและบริการทั้งหมดที่อยู่บนเรือนะครับที่จะมาคอยดูแลมหาเศรษฐีก็โดนระเบิดนะครับไม่มีใครรอดสักคนส่วนเกรซกับเหล่ามหาเศรษฐีที่อยู่อีกลำก็สามารถขับหลบหลีกและก็มาขึ้นฝั่งได้สำเร็จเกรซเขาโมโหมากนะครับที่ลูกน้องของเขาและก็เพื่อนของเขาตายทั้งหมดและคิดว่ากรีมอร์อาจจะมีส่วนเพราะเขารู้เรื่องปืนแต่กรีมอร์เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยหักหลังใครเขาเคยขายปืนให้พวกนี้ก็จริงแต่มันไม่ยอมจ่ายและที่เขามาที่นี่ก็เพราะว่าเขาจะมาแก้แค้นนั่นเองและไม่นานซีเลียเธอก็ได้มารับทุกคนตามนัดเกรซที่ได้เห็นซีเลียก็ยิ่งโมโหหนักกว่าเดิมเพราะก่อนที่เขาจะเจอซีเลียนะครับเขาไม่เคยเสียลูกน้องเลยสักคนแต่พอมาทำภารกิจด้วยลูกน้องของเขากลับตายทั้งหมดแต่ตอนนี้พวกเขาก็ไม่มีเรือที่จะออกจากเกาะได้เกรซก็เลยต้องพาทุกคนนะครับไปที่ค่ายของกลุ่มต่อต้านทั้งหมดได้เดินทางมาจนถึงค่ายนะครับแล้วก็มืดพอดีเกรซก็ได้มานั่งคุยกับอริสโตและซีเลียตอนนี้เรือลำเลียงอาวุธก็ถูกทำลายกลุ่มต่อต้านก็คงจะไม่มีอะไรไปสู้กับทหารรับจ้างของผู้การลูโป้ได้และเกรซก็บอกว่าที่ลูกน้องเขาตายมันต้องมีหนอนบ่อนไส้และบอกให้รีบเปลี่ยนที่ตั้งค่ายโดยด่วนอริสโตก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเคลื่อนพลแต่เกรซเขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับคิดว่ามันไม่ปลอดภัยและเขาก็จะพาคนของเขานะครับออกจากค่ายคืนนี้เลยส่วนทางด้านมหาเศรษฐีทั้งห้าก็ได้มานั่งคุยกันแล้วก็บอกเหตุผลของตัวเองนะครับให้ทุกคนฟังว่าที่พวกเขาอยากมาที่นี่เพราะอะไร วอดีบีเขาก็บอกว่าเขาอยากเอาไปโม้ให้กับคนที่ทำงานฟังส่วนกีมอก็มาแก้แค้นที่โดนเบี้ยวเงินซินมาเพราะหมอสั่งครับเพราะจิตแพทย์นะครับบอกเขาว่าถ้าติดเกมฆ่ากันงอมแงมขนาดนี้ก็ให้มาลองของจริงเลยส่วนแซมเขาไม่ได้กะจะรอดจากที่นี่ครับเพราะเมียคนปัจจุบันคนที่ห้าของเขากำลังจะฟ้องหย่าและจะได้สมบัติไปครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเขาตายลูกๆของเขานะคะจะเป็นคนได้สมบัติทั้งหมดเขาเลยกะจะมาตายที่นี่ส่วนจอห์นเขากลับไม่ยอมบอกทุกคนนะครับว่าเขามาที่นี่เพราะอะไร พอเช้าพวกทหารรับจ้างของผู้การลูโป้ที่นำทีมโดยเมสันก็ได้บุกเข้ามาโจมตีค่ายของกลุ่มต่อต้านทั้งอาวุธปืนและก็รถถังก็นำยิงใส่ไม่ยั้งโชคดีนะครับที่เกรซพาพวกมหาเศรษฐีออกมาก่อนทุกคนได้ยินเสียงระเบิดก็ออกมาดูนะครับและเกรซก็บอกให้ทุกคนรออยู่เฉยๆห้ามเปิดตำแหน่งให้พวกศัตรูรู้แต่พวกมหาเศรษฐีนะครับเมื่อเห็นกลุ่มต่อต้านโดนกระหน่ำยิงล้มตายกันจำนวนมากก็เกิดทนไม่ไหวแซมได้เปิดฉากยิงใส่พวกทหารรับจ้างก่อนสอยล่วงไปทีละคนและก็ตามด้วยกรีมอร์ครับรัวปืนกลของเขาใส่ไม่ยั้งส่วนทางด้านเกรซนะครับที่ลงมาดูด้านล่างก็เจอเข้ากับซีเลียที่กำลังโดนจับตัวเกรซก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันและก็พาขึ้นไปหาพวกมหาเศรษฐีตัดกลับมาทางด้านกลุ่มคนรวยหลังจากเปิดตำแหน่งให้พวกศัตรูมันรู้ก็โดนปืนใหญ่นะครับยิงสวนกลับมาโดนเต็นท์ที่พวกเขาใช้นอนเมื่อคืนไปเต็มๆเกรซได้เข้ามาถามทุกคนนะครับว่ามีใครเป็นไรไหมทุกคนก็บอกว่าปลอดภัยยกเว้นวันเดอร์บีที่เขายังไม่ได้ออกมาจากเต็นท์เลยทุกคนคิดว่าเขาก็คงไม่รอดแล้วล่ะครับจึงได้พากันรีบหนีทั้งหมดหนีมาได้สักพักก็มีเฮลิคอปเตอร์นะครับมาลงจอดไม่ไกลจากพวกเขามากพวกเขาจึงได้หลบมานั่งพักกันก่อนระหว่างพักจอห์นก็ยอมบอกแล้วนะครับว่าที่เขามาที่นี่ก็เพราะเขาอยากได้แร่และจะมาติดต่อทำธุรกิจกับผู้การลูโปซีเลียที่ได้ยินนะครับก็ทำให้เธอโมโหเพราะเธอคิดว่าทุกคนจะมาช่วยปลดปล่อยเกาะนี้ให้เป็นอิสระแต่จอห์นดันคิดที่จะทำเรื่องธุรกิจกับผู้การลูโปซีเลียเธอจึงได้เดินหนีออกจากกลุ่มนะครับเพื่อไปสงบสติอารมณ์และเกรซก็ได้เดินตามไปส่วนพวกคนรวยที่รออยู่นะครับก็เห็นว่าที่เฮลิคอปเตอร์นะครับตอนนี้ไม่มีคนเฝ้าจึงคิดที่จะไปขโมยเฮลิคอปเตอร์นะครับเพื่อที่จะหนีออกจากเกาะโดยที่ไม่รอเกรซเลยแต่พอออกมานะครับที่ไหนได้มันเป็นแผนล่อพวกมหาเศรษฐีก็เลยถูกลูกน้องของเมสันนะครับจับตัวไปให้ผู้การลูโป้พวกมหาเศรษฐีถูกจับมาขังและในห้องขังนะครับพวกเขาก็เจอกับวันเดอร์บีเขายังไม่ตายครับวันเดอร์บีก็บอกว่าเขาออกมาฉี่พอดีในตอนที่รถถังยิงมาใส่เต็นท์เขาตกใจมากและก็วิ่งหนีนะครับเลยโดนจับตัวได้แต่ทุกคนก็เริ่มสงสัยครับวันเดอร์บีได้ถามกับทุกคนว่าเกรซกับซีเลียนะครับเป็นยังไงบ้างทุกคนก็ได้บอกกับวันเดอร์บีว่าตายแล้วเหมือนทุกคนจะมั่นใจแล้วนะครับว่าวันเดอร์บีนี่แหละครับเป็นคนทรยศแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเขาได้ร่วมมือกับผู้การลูโปและได้บอกกับเมสันว่าเกรซกับซีเลียตายแล้วโดยที่ไม่รู้เลยว่าทุกคนได้โกหกพอได้ข้อมูลนะครับเมสันมันก็ได้เดินมายิงขาซิมเล่นๆไปนัดหนึ่ง ผู้การลูโปได้สั่งให้เมสันจับตัวพวกมหาเศรษฐีนะครับมารวมกันผู้การลูโปมีข้อเสนอทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของทุกคนนะครับแลกกับการปล่อยตัวทุกคนก็เหมือนจะรู้ดีนะครับว่าถึงจะยกทรัพย์สินให้พวกเขาก็คงไม่รอดอยู่ดี ในระหว่างที่ทั้งหมดกำลังตกลงเรื่องทรัพย์สินกันอยู่เกรซก็ได้แอบเข้ามาเพื่อที่จะช่วยทุกคนส่วนซีเลียเธอก็ได้จับลูกสาวของลูโป้นะครับเพื่อมาขู่ให้ลูโป้ยอมปล่อยตัวทุกคนลูโป้เขาก็รักลูกสาวเขามากเขาจึงยอมปล่อย ทั้งหมดได้ขึ้นเรือเพื่อที่จะหนีออกจากฐานของผู้การลูโปแต่ก็มีแค่ซีเลียคนเดียวนะครับที่ออกไปทันก่อนที่ประตูจะปิดเกรซกับพวกมหาเศรษฐีนะครับที่เหลือจึงต้องหาทางอื่นเพื่อหนีออกไปตอนนี้พวกลูกน้องของผู้การลูโปก็กำลังไล่ล่าพวกเขาอยู่ทั้งหมดได้หนีจนมาถึงคลังอาวุธนะครับแต่ก็ถูกตามมาทันซะก่อนจึงเกิดการยิงปะทะกันอย่างดุเดือดแซมเลยอาสาที่จะยิงต้านไว้ให้และให้ทุกคนหนีไปก่อนทุกคนก็ได้หนีนะครับไปคนละทิศคนละทางส่วนซิมนะครับระหว่างที่เขาหนีก็โดนวันเดอร์บีนะครับเอาปืนขึ้นมาจ่อและก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเนื่องจากกองทุนเก็งกำไรของเขานะครับกำลังจะล่มเขาไม่อยากโดนตรวจสอบจึงได้โอนทรัพย์สินทั้งหมดนะครับมาร่วมลงทุนกับผู้การลูโปแทนระหว่างที่คุยกันกรีมอนที่เห็นก็ได้โยนปืนมาให้ซิมนะครับเพื่อให้ซิมเป็นคนจัดการซิมเขาไม่รอช้านะครับพอได้ปืนก็ลั่นไกทันทีไม่มีพลาดครับระยะนี้เป็นจุดจบของวันเดอร์บี ส่วนทางด้านลุงแซมของเรานะครับที่ต้านพวกทหารเอาไว้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ไหวแล้วครับโดนยิงไปหลายนัดเลยเขาไม่คิดว่าเขาจะรอดออกไปจากเกาะนี้อยู่แล้วลุงแซมแกเลยตัดสินใจนะครับยิงใส่ถังดินระเบิดตุ้มเละทั้งฐานครับเกรซที่วิ่งไล่ล่าตามเมสันอยู่ก็ออกมาได้ทันอย่างหวุดหวิดจอห์นกีมอร์และก็ซิมนะครับก็รอดอย่างหวุดหวิดเหมือนกันผู้การลูโป้เห็นท่าไม่ดีเขากับลูกน้องก็พยายามขับเรือพากันหนีแต่กีมอออกมาเห็นพอดีนะครับก็เลยจัดปืนยิงจรวดให้ไปลูกหนึ่งไม่มีพลาดครับระเบิดเป็นจุนส่วนซีเลียเธอก็กำลังโดนลูกสาวของผู้การลูโป้ขับเจ็ตสกีนะครับไล่ล่าอยู่ซีเลียเธอก็เลยตัดสินใจนะครับขับเจ็ตสกีของเธอนะครับเผชิญหน้าและก็พุ่งชนกันเลยเจ็ตสกีทั้งสองก็เกิดระเบิดทันทีหลังจากที่มีการชนกันแต่ซีเลียนะครับเธอก็ได้กระโดดออกมาก่อนที่จะมีการปะทะส่วนลูกสาวของลูโป้ก็ตายไปแบบง่ายๆเลยครับส่วนทางด้านเกรซนะครับเขาก็กำลังต่อสู้กับเมสันเมสันนะครับก็ถนัดแค่ออกคำสั่งเลยสู้แรงของเกรซไม่ได้อยู่แล้วก็โดนจัดการไปได้ง่ายๆอีกคน ภารกิจจบแบบ happy ending ครับเกาะถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระชาวบ้านไม่ถูกกดขี่ข่มเหงอีกต่อไปคนที่เหลือรอดก็ได้มาฉลองให้กับความสำเร็จและก็รำลึกถึงคนที่เสียชีวิตไป จบบริบูรณ์ ขอขอบคุณทุกแรงใจนะครับที่ดูกันมาจนจบและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าส่วนวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ